บาดนี้ก็สิเฮ็ดส้มผักเด้อบาดพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ผักกาดตีนหมีกับผักบัว ผักบัวหรือต้นหอม
ตัวสุดท้ายก็พริกแห้ง
นี่ ง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ คั้นกินมื้ออื่น นี่ล่ะ ซอย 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 เฮ็ดทีละหน่อยนะ จั่งคั้นเข้าเกลือเลย นั่นแหละ นั่นแหละ อู้ ผักกาดต้นนี้คือใหญ่แท้ ฮะ ผักปลอดสาร อ้ายเอามาฝาก งามงาม กรอบขนาด ปลอดอีหลีพี่น้อง พ้อหนอนน้อยตัวหนึ่งอยู่ในผัก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เบิ่งติล่ะ ผักปลอดสารอีหลี มีหนอนพร้อม หนอน หนอน จับหนอนไปปล่อย จับหนอนไปปล่อย น้องสิเอาไปปล่อยแล้วเด้อบาด ไป เอาไปปล่อย เอาไปปล่อย หนอนน้อย ใส่ผักบัวบาดนี้ ใส่ผักบัว ใส่ผักบัว เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ คั้นส้มผักกินมื้ออื่น นี่ล่ะ นี่ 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 ซอยแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บาดนี้ โอ้ ผักงามอีหลีเด้ เบิ่งติล่ะ ผักบัวเฮาบ่ต้องอันนี้ เฮาจะติดคั้นไว้สุดท้าย คั้นบาดนี้ ได้ขั้นตอนการคั้นแล้ว เกลือเฮาก็เริ่มใหญ่แล้ว เกลือบ่อึด แต่ว่าเฮาเอาส่ำนี้ เบิ่ง เกลือขาวงามดี คั้น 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 หอมคักขนาดเลย คั้นจนมันอ่อน ค่อยไปล้าง ล้างแล้วพี่น้อง มันเริ่มออกน้ำแล้ว ค่อยเอาผักนี้ลงมัน ค่อยเอาหอมลง ผักบัว นั่นละ คั้นต่อไป คั้นต่อจนมันอ่อน คั้นไปคั้นมาน้ำออกบาดนี้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ นั่นแล้ว ปานคั้นยานาง ส้มผักเด้นี่ กิมจิอีสาน สิเตรียมตัวเอาไปล้างเด้อบาดนี้ บีบน้ำมันออกให้หมด เป็นก้อนจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เอาไปล้าง ล้างเด้อบาดนี้ ขั้นตอนการล้างแล้ว ล้างจักสองน้ำ เดี๋ยวเราคั้นแล้วแล้วนี่ เอามาล้างก่อน ล้าง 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 ล้างให้สะอาด ล้างเด้อบาด ล้างนี่น้ำที่สอง อันนี้เป็นน้ำที่สองแล้ว ล้างประมาณสามน้ำเด้อพี่น้อง ให้มันสะอาด ให้มันบ่มีกลิ่นเหม็นเขียว นี่น้ำสุดท้ายแล้วบัด น้ำที่สามนะ น้ำที่สาม คือเสร็จแล้วนี่ สิเอาละบาดรอบนี้ บีบน้ำออกให้หมดเลย มาก่อนแบบนี้ พอแล้ว ล้างแล้วแล้วเด้อบัดนี้ พร้อมไปคั้น พร้อมไปปรุง น้ำข้าวใส่เด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ เอาข้าวเหนียวมาใส่เอาโลด นึ่งข้าวเหนียวใส่เอาเลย เป็นคือกันเฮ็ดแนวนี้ เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะ ใส่เกลืออีกจักหน่อยบาด กิน จะได้กินไวๆ จะได้กินเร็วๆ ใส่เกลือหน่อยนึง แล้วแค่นี้ก็สิได้แล้วตัวบาด ก็สิเป็นตัวบาด เอาไว้มื้ออื่น ใส่อีกนิด ใส่ในกล่องไปก่อน มื้อแลงเอาน้ำล้างข้าวเทใส่จักหน่อยหนึ่ง หมักไว้มื้อเช้าก็ได้กินแล้ว เด้น้ำข้าว น้ำล้างข้าวเลยละแช่เลยพี่น้องเนี่ย เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ พอละมั้งแม่ พอละ ว่าแต่มันท่วม นั่นแหละ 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 มื้อเช้าก็ได้กิน แล้วก็เฮ็ดแนวนี้ เปิดผ้าอบส้มผักเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่มื้อคืน มื้อวาน เบิ่งดู เป็นบ่ไป ซิมได้บ่ เอาเป็นแล้วก็แซ่บเลย ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมค่ะ